ในการทำงานของเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้ให้ชุมชนเพื่อประชาชนมีความสุข เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับมีในวิดีทัศน์นะครับตัวแทนของพี่ๆทาง ภาค ชุมชนนะครับ พิธิหรือพิธีกำพรของเราเองก็เอ่ยเอาไว้ว่าสำหรับชาวบ้านเนี่ยก็ต้องปากท้องมาก่อน แล้วก็รายได้ที่เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี และหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมีโอกาสในการเรียนรู้เติมเต็มในเรื่องของความรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของในท้องที่ต่างๆผ้าขาวม้าเป็นเพียงแค่กิจกรรมหนึ่งนะครับแต่เราเรียกว่าโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย ที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่อยู่ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน อาจจะเป็นผ้าที่เราเรียกว่าเป็นราคาย่อมเยาแล้วก็จับหาจับต้องได้ง่ายที่สุด เพราะว่าเท่าที่ผมเคยซื้อแล้วก็อุดหนุนกับทางพี่ๆในแต่ละชุมชน ราคาปกติในยุคนั้นประมาณ แปดเก้า ปีก่อนก็ประมาณสักร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราก็เคยตั้งราคา นะครับ เวลาคุยไปคุยมาถูกใจกันพี่ก็บอกว่าเอาคุณหนุ่มเอาไปเพิ่มสักหน่อยเฉลี่ยมาแล้วราคาบางทีผืนแปดสิบบาทก็มี นะครับแล้วก็แนะนำสินค้าจนวันนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถจะขยับราคาได้ขึ้นอยู่กับในรูปแบบที่เราพัฒนานะครับในการ สร้างสรรค์โอกาสทางด้านการพัฒนาสินค้า ทำไมผมถึงหยิบยกในเกี่ยวกับเรื่องของผ้าขาวม้าเพราะเป็นสินค้าหนึ่งที่อยู่ในสามกลุ่มงาน นะครับเพราะเราเรียกว่าเราเน้นทางด้านเกษตรแปรรูปแล้วก็ งานท่องเที่ยวโดยชุมชน ผ้าขาวม้าเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ทางด้านแปรรูป นะครับเพราะว่าเรานำเอาวัตถุดิบนะครับมาแปล นะครับสภาพเป็นผ้าขาวม้าที่แต่ก่อนเรามักจะเรียกว่าเป็นผ้าอเนกประสงค์คือใช้ได้ทุกอย่างตั้งแต่เช็ดตัวคาดเอวนะครับเรียกว่าทั้งขอขมาทั้งไปขอพรนะครับจนไปถึงทั้งใช้อยู่ที่บ้านเราไกวเปเด็กก็มีนะครับแต่วันนี้ต้องขออนุญาตเรียนว่า แนวทางของการประยุกต์ใช้เป็นเรื่องสำคัญเราอยากจะเห็น วิธีการที่นำเอามาสร้างแอปพลิเคชัน ฟังดูแล้วอาจจะดู เยอะคำไปสักนิดหนึ่งเพราะว่า แอปพลิเคชันฟังดูเหมือนเป็นชื่อภาษาอังกฤษยาวๆนะครับแต่ผมขออนุญาตแปลเรียบๆง่ายๆว่าเป็นการที่นำเอามา apply หรือ apply นั้นภาษาไทยเราก็เรียกว่าเป็นการนำมาประยุกต์ ขออนุญาตเรียนนะครับว่าถ้าพี่ทุกท่านเนี่ยเรามีสมาร์ทโฟนติดตัว แต่ลืมโหลดแอปพลิเคชันนะครับสมาร์ทโฟนเราก็จะไม่ค่อย smart เท่าไหร่เพราะว่าโทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียว แต่พอสมาร์ทโฟนเรามีแอปพลิเคชันหลากหลายนะครับวัดหัวใจเต้นเราได้ เป็นนาฬิกาปลุกเราได้ สามารถที่จะจดบันทึกข้อมูลได้ถ่ายรูปได้ แสดงว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นเนี่ยทำให้สมาร์ทโฟน smart ยิ่งขึ้น ก็เหมือนคล้ายกับผ้าขาวม้าของเรา ถ้าเราเป็นผ้าผืนหนึ่งราคา หนึ่งร้อย บาท และเป็นผ้าอเนกประสงค์ ก็คงน่าเสียดาย แต่วันนี้พวกเราทุกคนได้มาช่วยกันนำเอาผ้าขาวม้ามาประยุกต์ มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเอามาใช้นะครับในโอกาสต่างๆ เดี๋ยววันนี้เทคโนโลยีเนี่ยมีโอกาสมากมายในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม ฉะนั้นผมกล่าวไปสองเรื่องครับว่า วัตถุประสงค์ของงานเศรษฐกิจฐานรากของเรา คือสร้างรายได้ให้คนในชุมชน เพื่อประชาชนมีความสุข ไม่ได้นับที่ตัวเงินเป็นตัวตั้ง แต่เป็นฐานในการที่สร้างโอกาสให้กับพวกเรา ถามว่าสร้างเพื่ออะไรก็เพื่อที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในการที่ใช้ชีวิตนะครับอยู่กับ เพื่อนฝูง สมาชิกในครอบครัว นะครับมิตรภาพที่เรามีให้ต่อกัน นะครับระหว่างชุมชนหนึ่งไปอีกชุมชนหนึ่งนะครับระหว่างส่วนงานภาคประชาสังคมไปที่ส่วนราชการ กลับมาที่ภาคเอกชน กลับไปพี่ๆทางภาคประชาชน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นถึงการรวมพลังกัน แล้วก็ความรักความสามัคคี